สวัสดีครับ ช่วงนี้ ลมหนาวก็เริ่มพัดผ่านเข้ามาแล้ว <laughs> เห็นไหมครับ ผมไม่ขี้หนาวเลยต้องใส่ แจ็คเก็ตหนัง เชื่อไหมตัวนี้เนี่ย ซื้อออนไลน์นะซื้อเขาประกาศขาย ทางอินเทอร์เน็ต 1,500 บาท ตัดเย็บได้ยังไง โอ้โห รออยู่ เป็นเดือนน่ะ มาเงี้ย เป็นรอยยับยุยี่หมดเลย ปรากฏว่าตัดเย็บที่จีน กว่าจะส่งมา2 อาทิตย์กว่า ยับหมดทั้งตัว ต้อง ส่งไปอบ ให้มันหมดรอยยับ <laughs> ซื้อมา 1,500 ค่าอบอีก 2,000 หรือ 3,000 เนี่ยเอาได้คุ้มโอ้ใส่แล้วคุ้มเลยฮะ ต้องเพิ่มความ อบอุ่นให้กับตัวเอง ทีนี้ช่วง อากาศเย็นเนี่ยคนชอบไปเที่ยว ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะ มันมีอันตรายหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นโดยเราไม่คาดคิด อันแรกเลยก็คือ การขับรถนะครับ ขับรถนี่ท่านต้อง ระวังให้มากเลยนะฮะ อย่าคิดว่าท่านขับรถ ถูกกฎจราจรแล้วจะปลอดภัยไม่จริงเลยฮะมันมี คนข้างๆข้างหน้าข้างหลังเราบางทีมันเกิดหลับในหรือมันเผลอเลอไปบ้าง จะบอกหลักของการขับรถ ท่านขับรถเนี่ยพยายามยึดถือกฎจราจรของท่านไว้ ไม่ว่าจะเรื่องความเร็ว เรื่องการเปลี่ยนเส้นทางนี่สำคัญที่สุดเปลี่ยนเส้นทางก่อนที่ ให้สัญญาณก่อนเปลี่ยนเส้นทาง เพราะคนข้างๆข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเขาไม่รู้ ว่าคุณจะ ไปทางไหนเขาก็นึกว่าคุณไปข้างหน้าเอ้าดันไปทางขวาทางซ้ายเพราะฉะนั้นให้สัญญาณก่อนเปลี่ยนเส้นทาง แล้วเวลาเดียวกันก็ มันก็มีคนแบบเราที่มันขี้ลืม ขับไปเนี่ยมันเพลิน มันนึกจะ ไปทางซ้ายทางขวา โดยไม่ทันดูว่ามีรถเราขับอยู่ นั่นก็คือ การชนกัน นะครับ ก็ เพราะนั้น บอกฝากไว้ก็คือว่า ท่านขับรถในทางนั้นนะนอกจากจะดูแลบังคับรถของท่านให้ถูกกฎหมายแล้ว ท่านต้องอ่านใจ คนขับรถ ข้างซ้ายข้างขวาและข้างหน้าไปด้วย <laughs> นั่นก็คือ รวมทั้งข้างหลังด้วย เดี๋ยวนี้เขามีกล้องให้ดูฮะ กล้องหลังด้วย สรุปแล้วท่านขับรถไปเหมือนท่านขับรถทีเดียว4คันนะฮะ โดยใช้สมองของท่าน มองดูข้างหน้า รู้ฮะโดยทักษะของคนขับรถเนี่ยท่านจะรู้เลยว่า ไอ้ข้างซ้ายเนี่ยมันทำท่ายึกยักยึกยักเนี่ย มันจะ เบนมาทางขวาแน่ หรือ ไอ้ขับรถทางขวาเนี่ย มันมีอาการท่านจะรู้เลยว่าเฮ้ย มันท่าจะออกซ้าย บางทีมันเห็น เขาเห็นร้านค้าขายของข้างซ้ายริมทางแต่ตอนนั้นเขาอยู่ ทางขวาของเรา คุยกันเพลินนะเอ้ยเดี๋ยวแวะซื้อขนุนซื้ออะไรสักหน่อย ลืมให้สัญญาณเลี้ยวพรวดเราไปทางตรงก็เสียบเพราะนั้น ท่านขับรถของท่าน ท่านต้องดูอ่านใจคนขับข้างซ้ายข้างขวา และไอ้ข้างหลังด้วยแล้วท่านเบรกพรวดพลาดไอ้ข้างหลังทิ่ม <laughs> และไอ้ข้างหน้าเหมือนกัน ขับรถเว้นระยะห่างพอสมควร ท่านจะรู้เรื่องไงเดี๋ยวไอ้ข้างหน้าเนี่ย มันมีอะไรตัดผ่านหน้ามันเหยียบเบรกปั๊บท่านก็มัวคุยเพลินไปก็ท่านก็ทิ่มพรวดไป <laughs> แทนที่จะไปสนุกแทนที่จะไปเที่ยว ไปโรงแรมที่พักจองไว้แล้ว <laughs> กลับต้องไปวัดไปโรงพยาบาล วันหยุดเที่ยวให้สนุกนะ <laughs> แล้วนึกถึงที่ผมเตือนมานะครับขอให้โชคดีทุกคนครับ